ให้เพื่อนมาไว้นะกูเหงาอ่ะ ก็นะครับฝั่งนู้นเขาก็หากินของเขาไปฝั่งนี้เราก็เล่นของเราไปต่างคนต่างทำมาหากินนะครับแต่ว่าเป็นคณะอื่นไม่ได้เลยนะเนี่ยเนี่ยคณะอื่นดังๆอย่างเงี้ยมีเรื่องมีราวกันเลยนะ คณะนี้เปิดเลยครับเล่นไปเลยดังๆเลยครับ เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็มีมีลิเกให้ดูมีหนังให้ดู
โอ้ย โทษทีนะพี่ไอเบลมันล้อเล่นแหมมันเป็นทางของตลกไอเบลมันล้อเล่น
เออมันล้อเล่น อ่าล้อเล่น
มาพูดไปงั้นแหละไปตลกตลกไป
เออ เออ
แต่ผมเนี่ยของจริง ตลกตัวจริง มึงจะไปไหนเนี่ยมึงจะไปทิ้งกูเลยนะ สั่งช่วยนะ
โอ้ย สังจวย โอ้แย่เลยเอ้สังจวยสังจวยคือพระบวชใหม่ไง
เออ
เวลาโยมใส่ข้าวเสร็จปุ๊บโยมสีกา
เออ
หลวงพี่บวชใหม่เขาก็พูดเลยสังจวย
สังจวยนี่ภาษาบาลี
สวยจัง
คำผวน
สังจวยก็สวยจัง
สวยจัง
และทีนี้โยมสีกาเขาเล่นด้วยไง
เออ
พอพระสังจวยปุ๊บสีกาพูดเลย
ว่า
สอนแล้วมาขึก
สอนแล้วมาศึกแล้วมาขอ
อ่า เนี่ยพูดอย่างเงี้ยอ่ะพอมาอีกวันหนึ่งพอโยมใส่ข้าวเสร็จปุ๊บพระบวชใหม่พูดสังจวย
สวยจัง
ผู้หญิงก็บอกสอนแล้วมาขึก
ศึกแล้วมาขอ
อีแม่ยืนงงวะ อะไรลูกสาวพูดอะไรสอนมาขึกพระอะไรว่าสังจวย
เออ
นึกไปนึกมาอ๋อรู้แล้วพระองค์นี้เจ้าชู้
แม่จับทางได้
ลูกสาวก็เล่นด้วย
เออ
พอวันที่สามแม่ไม่ใส่บาตรเลยแม่บอกเดี๋ยวแม่นอนอยู่บนห้องแล้วกัน
เออเออ
ลูกสาวก็มาใส่แม่แง้มหน้าต่างดูเลย
เป็นไง
พระองค์นั้นพูดเลยสังจวย
สวยจัง
ผู้หญิงก็สอนแล้วมาขึก
ศึกแล้วมาขอ
แม่เปิดหน้าต่างมาเลย
อืม
สีมากินหึกเหรอ
สีมากินหนึ่งอ๋อศึกมากิน
อ่า ศึกมาขอ
ศึกมากินข้าวที่บ้านนะ
เอ่อมีเรื่องพระบวชใหม่มีเรื่องมั้งไหม
ไม่ค่อยมีว่ะเดี๋ยวว่าจะไปขอหนังก็ดูสักเรื่องนึงเนี่ย
ไม่มึงข้องใจไงผู้หญิงร้องโอย
ชอบ ว่าจะไปดูว่ามันโอยได้ไงเนี่ย
เอออยากรู้อยากรู้
แต่พูดถึงอีพระบวชใหม่เนี่ยมันก็ทะลึ่งเป็นธรรมดา
ถ้าเรื่องยังไงพี่
มันยังตัดทางโลกไม่ได้เนาะ
อ่ะถูกถูกถูก
อย่างที่อย่างที่เล่ามานี่แหละ
อ่า
เจอผู้หญิงแล้วชอบเซล
แซวไงอ่ะ
พระบวชใหม่ชอบเซลนี่พระแถวบ้านกูเขาไปเซลแม่ค้าขายขนมถ้วย
เออ
ไปดมแม่ค้าขนมถ้วย หาบขนมถ้วยผ่านหน้ากุฏิ
อ่ะ
พระองค์นี้เห็นแซวเลย
แซวอะไรวะ
แม้ขนมถ้วยหน้าแตกมันแยะเชียวนะ
อุ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
น่าเกลียดไม่ได้
พอแซวอย่างนี้แม่แม่ค้าเห็นก็อุ้ยพระดีกว่าพูดอย่างนี้ได้ไงไว้เก็บเอาไว้ในใจ
เออเออ เก็บไว้ในใจ
วันที่สองแซวอีกแล้ว
แซวว่า
แม้ขนมถ้วยหน้าแตกมันแยะเชียวนะ อุ้ยจะอ้าปากด่าก็เกรงใจพระเหลือง
เป็นพระ
ใช่วันที่สามเอาเลยเอาอีกแล้วเอาอีกแซวอีกแล้วแม้ขนมถ้วยหน้าแตกมันแยะเชียวนะ
เอ้า
นี่แม่ค้าทนไม่ไหว
ทำไง
ทิ้งหาขนมถ้วยโครมเลิกผัดถุงเลยนี่หน้าแตกมันแยะ
เฮ้ย
พระน้อยหน้าที่ไหนเล่า
ยังไงอะ
เลิกจีวรเลยนี่ไม้แคะนมถ้วย
ฮะ พระวัดไหนเนี่ย
แบบพระวัดนั้นไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
ตอนนี้กลายเป็นวัดร้างไปซะแล้ว
วัดเดียวกับกูปะเนี่ย
ไม่ใช่ เอาทำอะไรอ่ะ
เรียกเพื่อน มาแล้วมาแล้ว
ได้มาแล้วเพื่อน โอ้โชคดีนะเนี่ยมี จีวรเก่าอยู่พอดีเลย มามามา หนังเรื่องอะไร
เฮ้ยทำไมหนังมันโกลาหลจังวะ
ไอ้บ้าหนังก็ต้องมีคุยกันบ้างดิ
หลากอารมณ์อ่ะ
ถอดเสื้อให้ฉันหน่อย
ฮะ
ถอดเสื้อให้ฉันหน่อย
แกใช้สันเหรอ
มาถอดเสื้อให้ฉัน
เออ ได้เลยจัก
แต่ใครห่มห่มจีวรเป็นบ้างเนี่ย
ฉันเนี่ย
ฮะ เฮ้ยผมเป็นเหรอพี่
เอาเป็นดีกูบวชตั้งสี่เดือน
จริงป่ะ
เออ
เอ้ยแต่เรื่องจริงเขาบวชสี่เดือนตอนนั้นผมเป็นตลกแทนอยู่
โอเคเลย
เออ
เออนั่นแหละตั้งแต่มึงบวชกูเป็นตลก เนี่ยแล้วก็เป็นแม่งมาถึงทุกวันเนี่ย
เออนะ
เรียกว่าลิเกมากความสามารถ
เออเป็นได้ทุกตัวเฮ้ย
เก่งมากเลย
พี่บวชสี่เดือน
สี่เดือน
เขาเคร่งไง
เข่งจริงเหรอ
จริงเขาตั้งใจเวลาบวช
เก่งมากเลย
มากไหม
โอ้โหหายตื่นมาหน้าตากูไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่หรอก
ขออยู่อย่างนี้อย่างเดียว
อันนั้นเคร่งเครียดแล้ว
เก่งมาก
เออแป๊บนึงหัวหน้าแป๊บนึงแป๊บนึง
ทำไม ไปไหน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
มึงจะไปไหนเนี่ย
เปล่า
เฮ้ย
น้าน้าน้า
เออ
เรียกเรียกเขาดูลิเกก่อน
ทำไม
เขาไม่ได้หลับ
ไม่ได้หลับหรอกแต่นั่งเล่นเกมงั้นนะ
เฮ้ย
เป็นไรล่ะลิเกข้างหลังยังเล่นเกมเลย
โอ้
เห็นนั่ง
โตป่านนี้แล้วเล่นเกมงูอยู่อีก
นี่ฟังเขานี่เขาเคร่งขนาดไหนแล้วบวชพระอ่ะ
ไม่รู้ สอนแล้วมาคึก แม่งทิ้งของกูไปนู่นเลย
ไม่ได้ถามจริงเก่งว่ะสี่เดือน
ไม่แข่งแล้วกูตามเรื่อยเปื่อยวะ
ไม่เพราะว่าบวชพระถ้าทำดีมันก็ดีไง
ดีก็
ใช่
ทำไม่ดีก็บาป
ดี
ถ้าไม่ดีก็บาปแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
เฮ้ยมี
น่ากลัว อะไร
อยากดูอ่ะหนังเรื่องเนี้ย
น่ากลัว วันนี้ว่าอะไรวัดโพธิ์ทองบน
วัดโพธิ์ทองบน
มีเรื่องเล่าอยู่
ทำไมอ่ะ
พระวันนี้กินเนน
จริงไหมเนี่ย
คนลุก
จริงไหมเนี่ย
กินเนนจริงพระวันนี้ไปไหน
มันจะทิ้งมึงมั้ง
โอ้ยขอโทษลืมด้วยเมื่อกี้ พระวัน
ทำไมอ่ะ
พาวัดได้กินเนน
พระวันนี้ กินเนนจริง
เขากินคนเหรอ
เป็นปอบ
เนนปอกแปดพระปอกเก้า กินเนน
มึงยังอยู่เลย
ได้ปะเนี่ย
ได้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 
อยู่ปะเออแล้วก็เดี๋ยวรอเขาเอาอะไรมานั่งก่อน เร็วเร็วเร็ว
นี่เราเล่นกันเสร็จแล้วก็นอนวัดนะ
เดี๋ยวเผื่อเขาใกล้จะมาแล้วมั้งเนี่ย
เราไม่ต้องกลับบ้านหรอก
เออทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ต้องมาเทศมหาชาติอีก เป็นพระเวท
ใครเป็นพระเวท
หัวหน้าพระเวท ผมเป็นชูชก เอาลิเกรูปร่างดีๆมาเป็นชูชกได้ไงเนี่ย
พระมันต้อง
เบาเบาเดี๋ยวเดี๋ยวโบทกละลาย
เฮ้ยทำอะไรนะฮะ
พระก็ไม่เห็นองค์นั้นไงล่ะฝุ่นเกาะเต็มเลย
นี่
เหรอ
วานถามก็ดีเขาจะชุบพระแดกเหรอ
แล้วเมื่อวานไอ้กระป๋องนี้ แป้งเหรอเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันกินได้ปะวะ
กิน
เมื่อคืนมันกินไปแล้ว
<laughs> เย็นยันบ้าน
เก่ายังเก่ายัง
ไอยอเขาดีเนาะเขาปะยันลิ้นเลย
ดีดิเผื่อลิ้นมันรั่ว
ไม่มี
นี่ไปโบไงนะฮะ
ทำไมล่ะ
ขึ้นตรงหน้าทำหน้าดีๆสิไหนยิ้มดิ
ยิ้มแล้ว
ถ้าหลับตาและยักคิ้วเนี่ยลืมตาเลยนะ
ก็พอฉีดหน้ามาขึ้นลงลิเกปุ๊บไอ้บิ๊กก็ทักเลยให้กำลังใจน้อง
ว่า
ว่า
แหม กิยูน่ะหน้าตึงเป็นต้นตีนเลย
หน้าตึงหน้าตึงเป็นพระเอกหนังจีน อะไรเนี่ยจะปล่อยก็สวยเหรอ
ไม่ใช่ เกศพระไง
ฮะ
เกศพระ
เกศพระ
อืม อันนี้
ทำไมใหญ่จัง
เฮ้ย นี่ยังเล็กอันนี้แค่พระลูกวัดนะเนี่ย
เออ
ลูกวัดเลย
ใช่
นี่ถ้าเจ้าวาดไม่ทะลุหลังคาเลยเหรอ
เออนะเอาแค่พระลูกวัดพอ
เอ๊เกตแน่นะ
อืม
มันเหมือนอะไรนะ
เห็นไหม
นะนะนะมันมีสโลแกนอะไรไหมเนี่ย
ห่อหุ้มทุกครั้งยับยั้งเอียด มันไม่ใช่หรอก
เอา
เดี๋ยวเอาเชือกก่อน
เป็นพระก็คือพระ พระลิเก
เดี๋ยวต้องเอาเชือกมามัดไว้ด้วยเพราะว่าจะได้เหมือนพระพุทธรูปองค์นั้นนะ
เกต
เอากันไว้กันขโมยกันขโมยล่ามไว้กันขโมย
ไม่เนี่ยเขาเรียก เกศพระนี่แหละถูกแล้ว
เกตพระ
แต่ว่าอันเนี้ยเป็นตอไงเกศไม่หมด
เกตคือที่อยู่เหนือเศียรเขาอ่ะอ่าอันนั้นเกต
อ๋อ เป็นเป็นคนหัวแหลมไงฉลาด
เออ บวชพระนี่เข่งไหม
อะไรนะ
เข่งเหรอ
เข่งมาก
เฮ้ยบวชพระนี่เข่งเหรอ
ช่างมันเถอะ
อยากรู้จริงๆ
ไม่เอานอยแล้วนอยเลยแม่โขนคืนกลับ อย่าให้คุณนึกได้เดี๋ยวนอยเพิ่ม
อยากรู้ปฏิบัติยังไงอยากรู้
ปฏิบัติเนี่ยแหละเดินจงกรม
เออแล้วสรุปแล้วเคร่งไหมตอนบวช
เข่ง
จริง
เข่งขึม
อ่ะเอาพระเอาเชือกล่ามไว้ อย่าลืมนะให้เขาถวายอะไรให้เรียบร้อยก่อนอย่าให้เขาจับได้นะว่าเราปลอมอ่ะ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวเขาตกใจหมด มาแล้วมาแล้วนะมาแล้วเร็ว
เอาเชือกอะไร